สวัสดีจ้า Niang บ้านทุ่งยินดีต้อนรับนะคะ วันนี้จะพาไปชมร้านต้มซุปเปอร์ต้มแซ่บที่ริมทางรถไฟวงเวียนใหญ่นะคะ ไปชมความน่ารักของพ่อค้ากับแม่ค้าค่ะ
เป็นร้านรถเข็นนะคะ ขายซุปเปอร์ค่ะ นี่ซื้อทุกวันใช่ไหมคะเนี่ย ลูกค้าซื้อทุกวันใช่ไหมคะ
มีเครื่องในกระดูกอะไรเนาะอ่าอันนี้ อันนี้น้ำซุปใช่ไหมคะ พี่เอาไปลง YouTube นะ
ได้ครับ
โอเคไป
เอาเลยเผื่อมีคนมาซื้อ
ใช่ไหมใช้มะนาวสดนะคะ ขายอยู่ตลาดรางรถไฟนะคะ วงเวียนใหญ่ค่ะ ริมทางรถไฟวงเวียนใหญ่ติดกับเซเว่นนะคะ
ครับผม
ค่ะอันนี้จะเป็นเครื่องในใช่ไหม
ครับผม รวมเครื่องในรวมแล้วก็กระดูกหมูครับ
มีเครื่องในแล้วก็จะมีเครื่องในก็จะเป็นเครื่องในรวมแล้วก็จะมีเป็นกระดูกหมูแล้วก็จะมีเป็นขาไก่
ค่ะ
ขา
ซุปเปอร์ขาไก่
ซุปเปอร์ขาไก่แล้วก็มีต้มแซ่บ
อันนี้จะขายดีสุดครับ เป็นขาไก่
อ๋ออันนี้ อันนี้เป็นขาไก่ขายดีสุด ขายตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงคะ
แต่สามโมงครับผม ถึงประมาณสามทุ่มสองทุ่มแล้วแต่
สามทุ่มเหรออ๋อ
วันไหนหมดเร็วก็กลับบ้านเร็ว
ใช่ไหม หนุนน้องหน่อยนะคะ อยู่ริมทางรถไฟค่ะโอเคนะคะ
ครับ
<laughs> ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
ได้ของก่อนแล้วค่อยตัง
ปลาหมึกปิ้งนะคะ ขโมยถ่ายคลิปหน่อยนะ อันนี้ ของพี่เป๊กใช่ไหม บาร์บีคิว <laughs> คนมาถ่ายคลิปก็ได้ บาร์บีคิวนะคะ ขายช่วงกี่โมงเนี่ย อ๋อเพิ่งออกมาใช่ไหมขายถึงกี่ทุ่มอ่ะ เอาเหรอ อ๋อ ขโมยถ่ายซะเลย มีหมูมีเนื้อมีไก่ใช่ไหมคะ แล้วปกติปกติพี่ขายอยู่ไหนอะ อ๋อ เข้าไปในตลาดโรงเรียนใหญ่ค่ะ ขอบคุณนะคะ